ค่ะพบกันในช่วงที่สองนะคะยังอยู่กับแอนนานะคะสุภัสสร สีงามนะคะ ก็ยังคุยกันอยู่ถึงเรื่องราศีมีนนะคะก่อนที่เราจะคุยกันถึงเรื่องราศีมีนต่อนะคะมาพบกิจกรรมหรือทราบกิจกรรมนะคะเกี่ยวกับสมาคมสักนิดนึงนะคะสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนและชมรมโหรสตรีนานาชาติแห่งประเทศไทยนะคะโดยท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญนะคะท่านก็มีกิจกรรมดีๆนะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะคะท่านก็มีดำริความรู้สู่ประชาชนนะคะก็ได้มอบโครงการดีๆหรือว่าดำริดีๆให้กับผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของ โหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะคะ ก็จะมีการอบรมฟรีนะคะโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะคะสามสาขาเลยนะคะโดยเริ่มที่สาขาแรกนะคะสำนักงานใหญ่นะคะอยู่ที่วัดราชนัดดารามวรวิหารนะคะก็จะอบรมนะคะโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะคะเอ่อสองวันนะคะโดยเริ่มวันอาทิตย์นะคะตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะที่โรงเรียนวัดราชนัดดานะคะอบรมที่โรงอาหารของโรงเรียนนะคะตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ อบรมโดยท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญนะคะอีกวันหนึ่งก็คือวันจันทร์ค่ะอบรมที่สำนักงานใหญ่นะคะห้องแอร์นะคะอยู่ในในวัดราชนัดดารามวรวิหารนะคะตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะทุกๆวันจันทร์ค่ะ โดยท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญนะคะสถานที่วัดราชนัดดารามวรวิหารนะคะก็อยู่หลังพระพลามหาเจษฎาบดินทร์นะคะอยู่ที่ถนนราชดำเนินกลางตัดกับถนนมหาชัยนะคะไปมาสะดวกก็เชิญท่านที่สนใจนะคะโครงการฟรีนี้ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะก็เชิญท่านที่สนใจนะคะอีกโครงการหนึ่งค่ะที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะอยู่ข้างวัดโสมนัสนะคะใกล้สี่แยกเทวกรรมเลียบคลองผดุงกรุงเกษมนะคะท่านก็จะเปิดนะคะวันที่ เอ่อ หนึ่งมิถุนายนนะคะเดือนมิถุนายนนะคะวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสสัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายนนะคะตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะวันพฤหัสบดีนะคะอบรมโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะคะก็อบรมท่านโดยท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญนะคะพร้อมคณาจารย์โหราศาสตร์ไทยอีกหลายท่านนะคะก็เชิญท่านที่สนใจไปมาหาสู่หรือว่าไปมาสะดวกที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะทุกๆวันพฤหัสบดีนะคะก็ที่โครงการนะคะป้อมปราบศัตรูพ่ายอีกโครงการหนึ่งค่ะโครงการใหม่เพิ่งจะเปิดได้นะคะสองปีนะคะที่โครงการบางขุนนนท์นะคะสถานที่นะคะใกล้สามแยกบางขุนนนท์นะคะ เข้าสามแยกบางขุนนนท์ไปสักประมาณ ยี่สิบ เมตรนะคะ อยู่ปากซอยสองวัดใหม่ยายแป้นนะคะ ตรงข้ามกับตลาดบางขุนนนท์นะคะ จะอบรมทุกๆวันพุธนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ โดยท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญนะคะ อบรมโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนี้นะคะ เป็นโครงการอบรมฟรีนะคะ ก็เชิญท่านที่สนใจนะคะ ยังไม่ได้หมดแค่นี้ค่ะ สำหรับการนำนะคะ ความรู้ดีๆ หรือว่าสิ่งดีๆให้กับท่านที่สนใจนะคะ ท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญก็มีดำรินะคะ ให้ความรู้หรือให้ความสนใจเกี่ยวกับศาสตร์พยากรณ์หลายๆศาสตร์ด้วยนะคะ โดยนะคะเอ่อเปิดบรรยายพิเศษฟรีนะคะ หลากหลายนานาทัศนะหลายๆศาสตร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทยนะคะ เลขศาสตร์นะคะ สัตตเลขนะคะ หรือว่าไพ่ทาโร่นะคะ ก็จะเปิดบรรยายพิเศษฟรีนะคะ โดยทุกๆวันเสาร์ค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะคะ ที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะ อยู่ข้างวัดสมนัสใกล้สี่แยกเทวกรรมนะคะ เลียบคลองผดุงกรุงเกษมนะคะ ก็จะเปิดบรรยายพิเศษฟรีนะคะ หลายศาสตร์หลายสาขาก็เชิญสอบถามไปที่สมาคมโครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายได้เลยค่ะ มีเป็นประจำทุกๆวันเสาร์นะคะ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ จบจากบรรยายพิเศษฟรีแล้วนะคะ ท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญนะคะ ก็อบรมโหราศาสตร์ ชะตาบ้านเมืองนะคะ เป็นการให้ความรู้นะคะ หรืออบรมนะคะ ในเรื่องของศาสตร์พยากรณ์แบบกว้างๆใหญ่ๆโหราศาสตร์ ชะตาบ้านเมืองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการคลัง การปกครองเศรษฐกิจนะคะ การเงิน การแพทย์ สาธารณสุขนะคะ หลายๆอย่างนะคะ การเงินนะคะ เอ่อเรื่องของเพื่อนบ้านต่างประเทศ ท่านก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์ไทยชะตาบ้านเมืองนะคะ ก็เชิญท่านที่สนใจนะคะ ทุกๆวันเสาร์ค่ะ อีกโครงการหนึ่งค่ะ ที่โครงการบางขุนนนท์ที่เปิดใหม่นะคะ ทุกๆวันอังคารค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบ ห้านาฬิกานะคะ ก็จะเอ่อมอบนะคะ ในเรื่องของเอ่อการบรรยายพิเศษฟรีนะคะ ในเรื่องของหลายๆศาสตร์นะคะ แล้วก็ศาสตร์พยากรณ์ต่างๆ ความรู้นะคะ สิ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็มีทั้งอย่างที่บอกนะคะ โหราศาสตร์ไทยนะคะ ลายมือนะคะ สัตตเลขนะคะ ไพ่ทาโร่หลายๆศาสตร์นะคะ ก็จะมีทุกๆวันอังคารที่โครงการบางขุนนนท์นะคะ ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะคะ จองหรือสำรองที่นั่งได้ที่สาขาเลยนะคะ โทรไปนะคะ ตามหมายเลขหน้าจอนะคะ จบจากบรรยายพิเศษฟรีแล้วนะคะ ท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญนะคะ ก็อบรมโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ก็เชิญท่านที่สนใจนะคะ ไปมาสะดวกนะคะ ก็แวะนะคะ ได้รับความรู้นะคะ หรือสนใจเข้าไปฟังก่อนแล้วนะคะ หรือว่าได้รับการอบรมนะคะ แล้วก็มีอีก เอ่อโครงการหนึ่งค่ะ โครงการนะคะ ชวนโหรดูดาวนะคะ เป็นเรื่องของดาราศาสตร์โหราศาสตร์นะคะการโคจรดวงดาวบนท้องฟ้านะคะในเรื่องของเอ่อท้องฟ้าจำลองกรุงเทพนะคะเพราะฉะนั้นเอ่อที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะก็จะมีจัดการชวนโหรดูดาวในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะก็ซื้อบัตรหรือสำรองที่นั่งนะคะสอบถามได้ที่สมาคมนะคะทั้งสามสาขานะคะสอบถามไปได้นะคะรายละเอียดนะคะก็เชิญท่านที่สนใจในเรื่องของดาราศาสตร์โหราศาสตร์นะคะได้รับความรู้การโคจรของดวงดาวนะคะเป็นมายังไงนะคะพยากรณ์ยังไงเอ่อแล้วก็เอ่อใกล้โลกเป็นยังไงไกลโลกเป็นยังไงนะคะก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของดาราศาสตร์และโหราศาสตร์นะคะในเรื่องของความหมายนะคะวิถีการโคจรของดวงดาวด้วยนะคะก็เชิญท่านที่สนใจนะคะอ่าแล้วก็ กลับมาที่ราศีมีนนะคะเหมือนเดิม นะคะเราพูดไปถึงพระพฤหัสบดีแล้วนะคะเมื่อเอ่อเบรกที่แล้วนะคะคราวนี้เราก็จะมาดูนะคะ พระเคราะห์นะคะใหญ่ๆนะคะอีกองค์หนึ่งนะคะ พระราหูนั่นเองนะคะเป็นดาวใหญ่โคจรราศีละสิบแปดเดือนนะคะหรือปีครึ่งนั่นเองนะคะพระราหูเนี่ยเป็นดาวภาคกลางคืนนะคะ ทายมัวทายเมาให้ทายราหูนะคะมัวก็คือมองไม่เห็นมองไม่ชัดเมาก็คือขาดสตินะคะคือมองไม่เห็นตามความเป็นจริงนะคะเอาแต่ใจนะคะเป็นดาวบาปประเคราะห์ที่ ไปตรงไหนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะทำให้มีผลแตกต่างนะคะในเรื่องของเรือนชะตาก็ดีในเรื่องของความหมายก็ดีของดาวก็ดีนะคะ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ดาวราหูเป็นเจ้าเรือนที่สิบสองหรือวินาศนะนะคะบ้านของพระราหูอยู่ที่ราศีกุมนะคะอยู่ในภพที่สิบสองของราศีมีนนะคะอยู่ทางด้านตะวันตกของราศีมีนนั่นเองนะคะ คราวนี้ราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนที่สิบสองวินาศนะเนี่ยความหมายของวินาศนะก็คือวิบัติเสียหายปิดบังซ่อนเล้นนะคะถูกกักขังนะคะอึดอัดการสุรุ่ยสุร่ายนะคะ การทำการเกิดคดีนะคะการมีปัญหานะคะ การเสียหายนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะพระราหูนะคะ โคจรอยู่ที่ราศีสิงห์เป็นภพที่หกนะคะเรียกว่าอลินะคะอลิภพนะคะ อลิคืออุปสรรคปัญหาการแก้ไขโรคภัยไข้เจ็บหนี้สินนะคะคดีความนะคะสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรศัตรูที่ไม่เปิดเผยนะคะ นะอันนี้นะคะดาวไหนก็แล้วแต่ที่โคจรมาในภพ ที่หกนะคะ ที่แปดที่สิบสองหรือเรียกว่าทุสถานภพเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่า เรือนก็เบียนดาวนั้นเสียนะคะพอเรือนเบียนดาวอย่างพระราหูซะแล้วเนี่ยนะคะก็จะทำให้ความหมายของภพที่สิบสองเนี่ย ไม่สามารถที่จะ ออกฤทธิ์หรือออกผลได้นะคะก็จะทำให้เกิดโชคดีกับคนราศีมีนไปว่า ความเสียหายความวิบัติความสูญเสียความอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะถูกเรือนที่หกเรียกว่าอริภพเนี่ยเบียนซะนะคะหรือถูกจำกัด นะคะอยู่ในเรือนที่ไม่สามารถที่จะ ให้ผลกับเจ้าชะตาได้นะคะ ก็ฉะนั้นก็ความหมายของที่สิบสองก็เป็นอันว่าถูกเรือนที่หกเบียนไป แต่นะคะราหูอยู่ในภพที่หกเนี่ยเป็นเกณฑ์มาตรฐานทางโหราศาสตร์อีกอย่างนึงว่าได้เกณฑ์ขันธพลนะคะเกณฑ์ขันธพลนะคะก็บอกว่าเกณฑ์ศัตรูภัยพานวินาศสันตินะคะก็หมายถึงว่าเกณฑ์มีชัยชนะเหนือศัตรูนั่นเองนะคะใครที่เป็นศัตรูด้วยจะแพ้ภัยนะคะใครที่คิดไม่ดีนะคะก็จะ ล่าถอยไปเองแพ้ภัยตัวเองไปเองทำอะไรเจ้าชะตาไม่ได้เขาเรียกว่าศัตรูกลายเป็นมิตรนะคะที่ศัตรูกลายเป็นมิตรของคนราศีมีนเนี่ยเพราะอะไรนะคะเพราะว่าคนราศีมีนนะคะหรือเจ้าชะตาเนี่ย นะคะ อดทนต่อสู้นะคะอุตสาหะนะคะใช้ความรู้ความสามารถในการแก้ไขปัญหานะคะทำดีกับบุคคลเหล่านั้นนะคะจนไม่สามารถที่จะทำร้ายหรือทำอันตรายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเกณฑ์อย่างพระราหูเนี่ยเกณฑ์ขันธพลก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยกลายเป็นมิตรที่กลายเป็นมิตรเพราะว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะคะประกอบคุณงามความดีอดทนวิริยะอุตสาหะใช้สติปัญญานะคะใช้ความรู้ความสามารถในการช่วยเหลือในการประกอบกิจการในการที่เอาอกเอาใจเอาใจใส่ดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ยเกณฑ์ตรงนี้นะคะก็จะทำให้ศัตรูกลายเป็นมิตรนะคะ ของเรานั่นเองแล้วจากที่เราใช้ความรู้ความสามารถในการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย ความวินาศความเสียหายความวิบัติเนี่ยมันก็จะทำให้ตรงเนี้ย เอ่อไม่เกิดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีสติการที่รอบคอบการที่ใช้ความรู้อย่างพินิจพิจารณานะคะไม่วู่วามนะคะไม่เอาแต่ใจตัวเองนะคะมองเห็นตามความเป็นจริงมองด้วยหลักการด้วยเหตุผลนะคะทำแบบผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนกับผู้ใหญ่นะคะเขาให้คำเอ่อให้ความรู้หรือให้สิ่งชี้นำชี้แนะเนี่ยก็จะเป็นโอกาสดีของคนราศีมีนด้วยนะคะ ก็บอกแล้วว่าคนราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะได้ลงทุนนะคะจะได้คู่ครองที่ดีเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะก็เป็นเกณฑ์อีกอย่างหนึ่งที่ว่าเอ่อความเสียหายหรือความวิบัติเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำอะไรเจ้าชะตาได้นะคะเพราะฉะนั้นคนราศีมีนก็ค่อนข้างที่จะโล่งใจไปได้นิดนึงนะคะสักครึ่งหนึ่งนะคะสักครึ่งหนึ่งเอาสักครึ่งหนึ่งนะคะเพราะยังมีนะคะการพิจารณานะคะหรือว่าการจะดูเนี่ยไม่ใช่ดูแค่ ดาวประจำตัวหรือว่าดูแค่ดาวแค่องค์เดียวหรือว่าสององค์เราต้องพิจารณาดาวทั้งหมดนะคะหรือว่าเรือนชะตาทั้งหมดด้วยว่าเป็นอะไรอยู่ที่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้คนราศีมีนนะคะเอ่อก็จะทำให้ เหน็ดเหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จด้วยจากพระเคราะห์ใหญ่สององค์ไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวเราก็จะมาดูในเรื่องของอืม พระเคราะห์อีกองค์หนึ่งนะคะที่โคจร ใช้เวลานานนะคะ นานมาก นะคะ พระเสาร์ค่ะพระเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์นะคะเป็นดาวที่โคจรช้ามากนะคะ โคจรราศีละสองปีครึ่งนะคะ โคจรราศีละสองปีครึ่งหรือสามสิบเดือนนะคะตอนนี้โคจรอยู่ที่ราศีพิจิกในระยะยี่สิบแปดองศาสิบห้าลิบดานะคะมาตรฐานเป็นราชาโชคนะคะ ราชาโชคเนี่ยก็จะบอกว่า สะดวกสบายสำเร็จหรือว่าง่ายๆนะคะอันนี้คือเราอ่านแบบหรือว่า มองตามคำคำว่าราชาโชคนะคะแต่ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวบาปพระเคราะห์ใหญ่นะคะโคจรบอกแล้วใช้ระยะเวลานานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวอย่างพระเสาร์ก็ไม่ธรรมดานะคะ พระเสาร์มีบ้านอยู่ที่ราศีมังกรหรือภพที่สิบเอ็ดเรียกว่าลาภะนะคะ ลาภะนะคะความหมายของลาภะคือลาภผลเงินทองนะคะ สิ่งที่ได้มาเกินความคาดหมายมิตรผู้ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะคะตอนนี้พระเสาร์โคจรอยู่ที่ราศีพิจิกเป็นภพที่เก้านะคะ ภพที่เก้าของคนราศีมีนเรียกว่าสุภะ สุภะคือ ความสำเร็จ ครรลองวิถีชีวิตนะคะการดำเนินชีวิตนะคะภายในบ้านจารีตประเพณีนะคะความเชื่อนะคะ แล้วก็ต่างถิ่นต่างประเทศนะคะทางไกล การเดินทางนะคะแล้วก็การ คบกับคนต่างประเทศหรือการสังสรรค์กับคนต่างประเทศนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อดาวพระเคราะห์ใหญ่อย่างพระเสาร์ไปลอยอยู่ในภพที่เก้าก็เรียกว่าลาภะสุภะเจ้าเรือนดีไปสู่เรือนที่ดีนะคะทายดีค่ะ แต่ทายดีอย่างพระเสาร์เนี่ยต้องทายตามความเป็นจริงนะคะ พระเสาร์เนี่ยเป็นดาวโทษทุกข์นะคะเป็นดาวบาปพระเคราะห์ใหญ่นะคะทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาร์ นะคะทายโทษนะคะก็คือสิ่งที่ ไม่ดีที่จะเกิดขึ้นกับเรานะคะจากความที่เราประมาทพลาดพลั้งนะคะทุกข์คือความที่เราไม่สามารถควบคุมได้จากเหตุหรือปัจจัยหลายๆอย่างนะคะโทษทุกข์อย่างพระเสาร์เนี่ยไม่ได้มาแบบ กระทันหันนะคะเพราะพระเสาร์เป็นดาวที่เดินช้านะคะโทษทุตอย่างพระเสาร์นี่แบบค่อยมาค่อยเป็นค่อยไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคนราศีมีนเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จนะคะอุตสาหะมุมานะได้ลาภผลนะคะได้ความสำเร็จจากการวิริยะอุตสาหะอดทนนะคะลงทุนลงแรงรอคอยนะคะในสิ่งที่กระทำไปนะคะแล้วจะได้แบบราชาโชคคือมีความสำเร็จรออยู่นั่นเองนะคะ ดาวความสำเร็จหรือดาวราชาโชคอย่างพระเสาร์คุณต้องลงทุนลงแรงอุตสาหะวิริยะอดทนและรอคอยนะคะให้ได้มาในสิ่งที่เป็นลาภผลลาภผลอย่างพระเสาร์เนี่ยเป็นในเรื่องของอะไรคะ พระเสาร์เนี่ยเป็นดาวใหญ่นะคะ อย่างพระเสาร์ก็จะเป็นในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หลักทรัพย์นะคะสิ่งที่เป็นอะไรที่ได้มาแบบต้องใช้ความอดทนนะคะทรัพย์ใหญ่นั่นเองนะคะก็คือจะเป็นหลักทรัพย์หลักฐานนะคะเอ่อเช่นบ้านนะคะที่ทำงานนะคะเอ่อทรัพย์ใหม่ๆนะคะรถนะคะก็ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ บอกว่าตัวเองเนี่ยต้องไปทำอะไรคะเหน็ดเหนื่อยนะคะเหน็ดเหนื่อยอย่างพระเสาร์นะคะเหน็ดเหนื่อยอย่าง ดาวใหญ่เนี่ยก็ต้องบอกว่า กว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ยเนื่องจากเสาเนี่ยนะคะอยู่เรือนหรืออยู่ราศีพิจิกเนี่ยเป็นเรือนบาปประเคราะห์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนลงแรงหรือการทำอะไรก็แล้วแต่นะคะต้องระมัดระวังรอบคอบดาวเสาร์เป็นดาววิตกจริต คิดมาก นะคะ แล้วก็ ช่างคิดช่างทำย้ำคิดย้ำทำนะคะอยู่เรือนอังคารนะคะอยู่เรือนอังคารเพราะราศีพิจิกเนี่ยเป็นเรือนอังคารเรียกว่าอยู่เรือนคู่ศัตรูนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมีในเรื่องของ คู่ศัตรูด้วยนะคะมีเรื่องของกระทบกระเทือนนะคะความบาดหมางนะคะเพราะว่าเสาอยู่เรือนอังคารนะคะแล้วตอนนี้อังคารก็อยู่ในราศีพฤษภอยู่ในมุมเล็งซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ ให้ให้ความรู้ต่อไปนะคะคราวนี้เมื่อพระเสาร์อยู่ในเรือนที่เก้าหรือภพที่เก้าเนี่ยก็จะต้องบอกว่า เอ่อปัญหาที่จะเกิดเนี่ยเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ วิถีชีวิตนะคะการดำเนินชีวิตในบ้านบริเวณบ้านรอบๆบ้านนะคะอาจจะมีปัญหานะคะซ่อมแซมแตกหักนะคะมีปัญหาทะเลาะกับคนในบ้านนะคะคน ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเรื่องรถเรื่องบ้านต้องดูแลบริเวณบ้านเนี่ยอาจจะมีเรื่องของ ปัญหาต่างๆได้นะคะอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะแตกหักกายแตกหักใจกับบุคคลในบ้านได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็ต้องระมัดระวังยับยั้งนะคะแล้วก็ทำอะไรเนี่ยอย่าใช้อารมณ์วู่วามนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดในเรื่องของพระเคราะห์ต่อไปในเรื่องของพระอังคารนะคะว่าเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวจะมาให้ความรู้ก่อนตรงนี้นะคะช่วงนี้พักสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในช่วงหน้าค่ะ